สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม วันนี้มามาพบมาพอกับงัวพี่กุ้งนะครับ นะมันจะติดคำบอกเจ้าอยู่แล้วที่นี่ <laughs> มาพบมาพอนะครับ <laughs> วันนี้บ่าวหนุ่มอยู่ที่อ่าอยู่ที่ฟาร์มกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มนะครับเนาะสวัสดีครับพี่กุ้งครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเสียเจ้าของงัวนะครับผม วันนี้เพิ่นนำเสนอโคมเมนูนะครับเนาะแนะนำเลยครับอ้ายครับรายละเอียดครับแม่นี่นะโคมนี่ไหม
แม่ลูกตัวเมียครับทายาท CY ศูนย์เก้าหก เอกสารครบ
ลูกจะเดือนครับเนี่ย
ลูกสองเดือนครับ
อายุสองเดือนนะครับเนาะ
เรียนโตดีครับกำลังสิครบสอง
สี สามวันเดือนไปลายๆหน่อยเนาะเดือนกว่าๆนะครับ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าหนังหย่นดีได้เนาะ
แต่เป็นวัวหน่อยอนาคตไกล
ครับเนื้อสีแดงพี่น้องครับแดงเข้มอยู่นะครับเนาะ ลูกเพิ่นอายุเกือบสองเดือนนะครับเนาะ เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับผม แม่กับโตแค่อยู่พี่น้องครับแม่กับโตบ่จอยบ่เก่งบ่ไก่นะครับเนาะ แม่เป็นลูกกระทบ จะน้อยนะครับผมโครงสร้างลำตัวยาวนะครับแม่เพิ่น ครบเครื่องนะครับเนาะแม่เนี่ยใส่ถุงเท้า ใส่เกือบบูทสี่ขางเลยนะครับเนาะ ปลายหูดำเลยพี่น้องเนาะ บ่เป็นยังครับไอ้บ่เป็นยัง ท้ายนี่แม่ประมาณสูงร้อยห้าสิบบ่ได้บ่
เกือบครับประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบนะครับ
เกือบเกือบนะครับเนาะ ห้าสิบบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
แม่กับลำโตแม่กระแดงครับพี่น้องครับแม่แดงดีอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวมึงห่างแม่แม่ก็ได้ครับเด้อ แม่โกหางานอยู่นะครับผม ครบเครื่องนะครับเนาะ เอาพี่ยีราพี่เร็วๆมาพี่น้องคนเมืองเร็วๆนะครับแม่กับตัวไข่อยู่พี่น้องครับในท้องนี่เออตัวนี้ลูกตัวที่ได้
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับเนาะ อนาคตยังไปต่อได้พี่น้องครับ
ไปทางพุ่นลูกไปทางพุ่น
ลูกสาวนะครับผม ให้เมืองโตลูกสาวด้วยครับเด้อ
เป็นวัวหน่อยเลี้ยงโตดี
เตรียมตัวดีเพิ่นว่านะครับ แข้งขาดีหน่อย
ครับ
น้ำไตงามนะครับ
หนัง
มีตำนี้บ่ายลูกเพิ่นนี่
บอบอครับ
ผมมีนะครับเนาะ
เฮ็ดเขาให้
เสร็จเขาเรียบร้อยนะครับโอ้หูก็งามพี่น้อง บางทีลำตัวนะครับ เอาทีนี้มาฟังราคามึงไอ้เอาโดนได้พี่น้องคนที่จมให้
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับเนาะ แสนห้าหมื่นเก้าพันพี่น้องครับราคานี้อีสานส่งฟรีคือเอาไหนเนาะ
แมนครับ
นะครับผม เสียกุ้งเพิ่นไปส่งเองพี่น้องครับหอดของเลยนะครับเนาะ เจ้าของฟาร์มขับรถส่งเองพี่น้องครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะเพิ่นกับประมาณใจผู้อื่นข้ามให้นะครับผม <laughs> นะครับ โอ้ยมักหลงมันแห้งนะครับเนาะ ลุงเนี่ยใบใบหลอดคมนะไงเนาะ
ครบครับครบ
นะครับ
แม่เป็นสัตว์แล้วเธอหนึ่งรอบหน้าผมได้เลย
หน่วยแม่ก็ให้ลูกดกแค่ที่นี่
ให้ลูกที
ให้ลูกทีนะครับ แม่ไปซัดรอบนึงเหรอ
แม่นครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่น้องเด้อครับผู้ใดเอาไปก็ซ้ำ เลี้ยงว่าสองตัวแล้วก็ไก่ไก่ที่สามตัวนะครับเนาะ ราคาพอฟังนะครับพี่น้องครับร้อยห้าสิบเก้าพันบาท
แม่นครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม ราคานี่ พอฟังพอเรียบอยู่นะครับเนาะ แม่กับโบกีหายนะครับผมแม่ก็ถือว่าใจลุงงามนะครับใจลุงงามเพราะว่าแม่นี่เป็นงัวครบเครื่องนะครับเนาะแม่เพิ่นนะครับเนาะ เขากับเสียเจ้าหน่อยบ่เป็นหยังนะครับผมแล้วแต่ผมมักนะครับเนาะ
ลูกตัวท สองยังสดอยู่
ยังโสดอยู่นะครับ โอ้ยนี่นี่แหละครับว่า แม่เครื่องแม่เครื่องโบนนะครับ สมพอได้เด็ดพนันนะครับเนาะ บางทีขาลำตัวลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ <laughs> อันนี้บ่น่าเชื่อว่างัวสี่เดือนเดือนกว่าๆพี่น้องเกือบสองเดือนนะครับเนาะ แต่แม่นงัวไทยก็สิประมาณสามสี่เดือนหมดเลยพี่น้องตัวสำนีนะครับเนาะ
แม่ แม่เพิ่นก็บ่น้อยเด้ถือว่าใหญ่อยู่
บ่น้อยบ่น้อยครับแล้วก็บ่จอยนะครับลำตัวดีอยู่นะครับ
เครื่องก็ดี
เป็นงัวโค้งโค้งใหญ่นะครับเนาะ อ่าบ่ได้สนใจนะครับเด้อมาเมืองงัวได้อยู่คอกเลยครับหรือว่าโทรถามเพิ่นนะครับผมอ่าถ้าสิมาอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับพิกัดบ้านหนองคำนะครับเนาะบ้านหนองคำตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับขอเบอร์อ่านได้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองนะครับ
สองหกแปด
สองหกแปด
ศูนย์ศูนย์สามเก้าครับ
ศูนย์ศูนย์สามเก้านะครับเนาะบอกว่าติดต่อพี่กุ้งนะครับผม อยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มีเห็นเรืออีกหลายตัวพี่น้องครับมาบ่เสียเที่ยวนะครับผู้ใดมางัวเอาไงปะ งัวเงินแสนแต่มามาเมืองของนี่แหละครับผมพี่น้องครับมีเห็นเมืองนะครับ มีเมลูแม่สาวได้เนาะ
ครับนอนยิงลิงอลัง
ครับที่มีลงแม่สาวลายโค้งลายคมพี่น้องครับ ลายอยู่นะครับเนาะมึงเอาแล้วครับผม นะครับ ขอถึงว่าคมนี่ครับพอฟังของเพิ่นอยู่พี่น้อง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ บัตรลูกมันก็สิว่า ใกล้แล้วละเดี๋ยวละบาทเติมไปแล้วละลูกมันเนี่ย
เลี้ยงลูกมันลูกเป็นลูกโตเงินแสนนี้แล้วครับตอนนี้
ครับ เอฟ ซี เป็นตัวเขาเสมอพี่น้องครับถามถึงว่ามันนะครับเนาะ พี่กุ้งนี่มันขายงัวขายงัวเก่งเลยพี่น้องครับอืม
ครับ
หางัวเก่งขายงัวเก่งนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผม
ขายอยู่ครับ
เอานะครับเรื่องลำตัวนะครับ
ที่ศรีสะเกษครับ
ไม่ช่วงรากช่วงท้ายลูกเพิ่นนะครับเนาะ ครับ ครับพี่น้องมากระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อกด subscribe นะครับผมบ่าวหนุ่มไม่อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะครับเด้อ อ่า Facebook นะครับผมอ่าแฟนเพจนะครับบ่าวหนุ่มวัวงามศรีสะเกษนะครับเนาะฝากพี่น้องติดตามรับชมด้วยนะครับผม
ขายแล้วครับ
ไปใส่มาใส่กระไห้ปลอดรอปลอดภัยด้วยครับผมจากโควิดนะครับเนาะ ใส่หน้ากากนะครับผมมันล้างมือนะครับพี่น้องครับเพื่อรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับผม
ใช่ใช่ครับ
ขอให้ภารกิจดีไปนำไปได้ด้วยดีนะครับ
แสนห้ากว่า
สำหรับคลิปนี้นะครับอนุพโตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับแสนห้าห้าพัน